เราพูดถึง กราบเรียนท่านผู้บริหารท่านคณะกรรมการดำเนินงานนะคะแล้วก็ผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะคะดิฉันนางสาวจุฑามาศมีด้วงนะคะตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไปชำนาญการนะคะสังกัดหน่วยสนับสนุนงานบริการโลหิตงานจัดหาโลหิตคลังเลือดกลางคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างมากนะคะที่ได้มานำเสนอผลงานในงานที่ทรงเกียรติขนาดนี้นะคะ ค่ะจะเล่าถึงโครงการของเราคร่าวๆก่อนนะคะ ค่ะสืบเนื่องจากคลังเลือดกลางนะคะก็มีการให้บริการทางด้านเวชศาสตร์การบริการโลหิตนะคะทั้งในโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะคะอาจารย์แล้วก็ศูนย์หัวใจสิริกิติ์และโรงพยาบาลใกล้เคียงนะคะ เราก็มีการจัดซื้อพัสดุนะคะเป็นจำนวนมากการบริหารจัดการพัสดุจึงถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะคะเราก็เลย มีแนวทางนโยบายเพื่อที่จะลดต้นทุนลดการสูญเสีย อันที่จะเกิดขึ้นกับการใช้พัสดุไปโดยเปล่าประโยชน์อย่างเงี้ยนะคะอาจารย์ ทีนี้ทางทีมบริหารคณะกรรมการคลังเลือดกลางนะคะเราก็เลย มีแนวคิดที่ว่าทำยังไงเราจะใช้งบประมาณของคณะแพทยศาสตร์มหาลัยขอนแก่นได้ประโยชน์สูงสุดนะคะ เราก็เลยมีแนวคิดว่า ได้ทำการพัฒนาประสิทธิภาพการจัดซื้อและการบริหารพัสดุคงคลังขึ้นนะคะ ค่ะโดยวัตถุประสงค์เบื้องต้นนะคะเพื่อพัฒนาประสิทธิภาพการจัดซื้อนะคะแล้วก็สองนะคะเพื่อการบริหารจัดการพัสดุคงคลังสามารถสอดคล้องกับการใช้งานแล้วก็ลดการสูญเสียอันก่อให้เกิดภาระต้นทุนโดยไม่จำเป็นนะคะ3เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาระบบและการจัดซื้อ ในการบริหารพัสดุคงคลังนะคะ ค่ะขั้นตอนการดำเนินการนะคะเริ่มต้นเลยนะคะเราก็จะมีการวางแผนการทำงานโดยวางแผนโดยคณะกรรมการ บริหารงานคลังเลือดกลางนะคะประชุมพร้อมกันนะคะโดย เราก็ มีการที่จะหาว่าพัสดุคงเหลือประจำปีน่ะมีเหลืออะไรบ้างในแต่ละปีก่อนปิดงบประมาณนะคะอาจารย์ พอประชุมแล้วเราก็กำหนดนโยบาย การจัดซื้อนะคะก็คือเราเป็นนโยบายที่ค่อนข้างชัดเจนอาจารย์ขออนุญาตยืนนะคะ ค่ะราคาพัสดุนะคะต่ำกว่า 500,000 บาทนะคะเราจะจัดซื้อเป็นวิธีเฉพาะเจาะจงนะคะ แล้วก็รายการพัสดุ1รายการเนี่ยให้ประเมินการใช้แล้วก็วางแผนการอนุมัติจัดซื้อ1รายการต่อ1ปีงบประมาณนะคะ โดยการเราทำสัญญาซื้อขายตามใช้จริงนะคะ2ราคาพัสดุที่เกิน 500,000 บาทขึ้นไปนะคะมีการวางแผนการจัดซื้อแล้วก็ลดขั้นตอนการ การจัดซื้อนะคะเป็นการประกันราคาด้วยว่าระหว่างการทำสัญญาซื้อขายเนี่ย ผู้ขายไม่สามารถขึ้นราคาเราได้นะคะแล้วก็เรามีนโยบายการจัดซื้อข้ามปีด้วยนะคะ เพื่อที่ผู้ขายเนี่ย ทำสัญญาจะซื้อจะขายนะคะแล้วก็เป็นการบริหารพัสดุคงคลัง เพื่อลดการสูญเสียด้วยนะคะ 3 พัสดุที่ใช้ประกอบในงานก็คือมีเครื่องมือเดียวกันใช้พัสดุประเภทเดียวกันนะคะเราจะนำมาจัดซื้อในรูปแบบของโครงการนะคะ 4 มีการตรวจเช็คพัสดุ ประจำทุกเดือนนะคะเพื่อป้องกันแล้วก็ ตรวจเช็คว่าพัสดุนะคะมีการหมดอายุไหมหรือว่าพัสดุนั้นมีการเสื่อมสภาพหรือเปล่านะคะ ค่ะการประเมินผลนะคะเราก็เก็บข้อมูลการขออนุมัติการจัดซื้อนะคะ3 ปีย้อนหลังนะคะ โดยวิธี e-bidding และวิธีเจาะจงนะคะ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ข้อมูลกันนะคะ ค่ะวิธี e-bidding นะคะในปี 2564 16 หลักการวิธี e-bidding ปี 2565 19 หลักการและปี 663 หลักการ มันมีส่วนที่คือเพิ่มขึ้นแล้วก็ลดลงเกิดจากอะไรนะคะระหว่างปี 2564-65 เพิ่มขึ้นเนื่องจากมีการสำรวจการ รายการพัสดุเพื่อที่จะมาทำในรูปแบบโครงการมากขึ้นนะคะเพื่อลดการขั้นตอนการทำงานแล้วก็ระหว่างปี 65 เนี่ยเรามาทำเป็นการจัดซื้อข้ามปีนะคะอย่างเช่นทำสัญญาปีเดียวแต่ส่งของถึงปี 66 ได้อย่างนี้นะคะก็ทำให้รายการ e-bidding เพิ่มขึ้นนิดนึงนะคะ 18.32% นะคะแล้วก็หลักการจัดซื้อระหว่างปี 2565 ถึง 2566 ลดลงนะคะเนื่องจากว่า ระหว่างปี 65 เนี่ย เราได้ทำสัญญาไปแล้วปี 6 เราก็เลยไม่ได้ทำเพราะว่าเราออกเฉพาะใบสั่งให้เขาส่งของเฉยๆนะคะอันนี้ก็คือลดลงเลยนะคะขั้นตอนการทำหลักการจัดซื้อลดลงเลยนะคะถึง 84.21% นะคะ ค่ะวิธีเฉพาะเจาะจงนะคะก็ลดตรงตามลำดับเรื่อยๆนะคะเพราะว่ารายการบางรายการเรานำไปจัดซื้อในรูปแบบโครงการอุปกรณ์ไหนประกอบแม้แต่5 บาท10 บาทเราก็รวมจัดซื้อในรูปแบบของโครงการนะคะมันก็เลยลดลงตามลำดับนะคะ ค่ะความต่อเนื่องของโครงการนะคะเราก็ได้มีการวิเคราะห์อย่างต่อเนื่องนะคะจนได้มีการพัฒนาแอปพลิเคชันเพื่อการบริหารจัดการพัสดุคงคลังเกิดขึ้นในคลังเลือดกลางนะคะโดยได้รับ ทุนสนับสนุนโครงการวิจัย R2R ประจำปี 2566 จากมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะอันนี้คือ รูปแบบของ หน้าจอแอปพลิเคชันนะคะมาให้ดูค่ะคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในเดือนกันยายนนี้นะคะคาดว่าคลังเลือดกลางน่าจะได้ใช้แอปพลิเคชันตัวนี้อันนี้พัฒนาขึ้นเองโดยตัวเองนะคะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในตัวเองเนื่องจากว่าตัวเองก็ได้ไป อบรมการเขียนแอปพลิเคชันที่ศูนย์คอมนะคะก็เลยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ตัวเองมาลองผิดลองถูกมาจนได้ตัวนี้นะคะคาดว่าจะแล้วเสร็จเดือนกันยา2นะคะมีการจัดอบรมแนวทางการจัดซื้อพัสดุนะคะ เพื่อให้บุคลากรเนี่ยมีความรู้ยั่งยืนนะคะอันนี้ก็คือขอขอบคุณวิทยากรผู้มีความรู้ความสามารถนะคะจากงานพัสดุคณะแพทยศาสตร์มหาลัยขอนแก่นนะคะที่คอยให้ความช่วยเหลือในทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็ให้คำปรึกษาด้วยเป็นอย่างดี
จัดซื้อพัสดุภายในคลังเลือดกลาง
การเผยแพร่ข้อมูลนะคะขอเสียงหน่อยค่ะ
วัตถุประสงค์ 1. ทราบถึงหลักการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุ
อันนี้ก็จะร่วมกับ
2. ทราบถึงขั้นตอนการขออนุมัติจัดซื้อพัสดุภายในคลังเลือดกลาง
ฝ่ายวิชาการงานเวชนิทัศน์นะคะ เราจะสร้างบทเรียนออนไลน์เพื่อให้มีความรู้ความสามารถทางเรื่องการจัดซื้อแล้วก็วางการวางแผนการจัดซื้อนะคะ
หลักการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุ การจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุของหน่วยงานภาค
ในระบบ KKU MedX นะคะ
รัฐ ต้องก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่หน่วยงานภาครัฐ
ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการแก้ไขบทเรียนนะคะแล้วก็นำสู่บทเรียนออนไลน์ในอนาคตนะคะ
และต้องสอดคล้องกับหลักการดังต่อไปนี้ 1. คุ้มค่า
2 ค่ะขอบคุณค่ะ
โดยพัสดุที่จัดซื้อ
ค่ะการนำเสนอแนวทางจัดซื้อในการจัดซื้อในหน่วยงาน ภายนอกนะคะเพื่อสนใจข้อมูลที่เข้าศึกษาดูงานในคลังเลือดกลางนะคะ ค่ะการนำไปใช้ประโยชน์นะคะทางคลังเลือดกลางก็ประกาศเป็นนโยบายแนวทางปฏิบัติของหน่วยงานนะคะแล้วก็ในระดับฝ่ายนะคะ2ก็คือได้เผยแพร่ข้อมูลสู่หน่วยงานที่สนใจ เป็นแบบบทเรียนออนไลน์ในรูปแบบ KKU MedX ค่ะ 3 แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับหน่วยงานบริการโลหิตใกล้เคียงและโรงพยาบาลที่เข้าศึกษาดูงานภายในคลังเลือดกลางที่สนใจทางด้านการวางแผนการจัดซื้อค่ะ บทเรียนที่ได้รับนะคะ การดำเนินการตามนโยบายเนี่ย การบริหารจัดซื้อและพัสดุคงคลังเนี่ยค่ะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นภายในคลังเลือดกลางนะคะ ผู้เกี่ยวข้องมีการปรับเปลี่ยนมาให้ความสำคัญกับการจัดการทางด้านการบริหารพัสดุมากขึ้นนะคะ 2. การปฏิบัติงานมีการเป็นระบบระเบียบมีแนวทางที่ชัดเจนแล้วก็ส่งผลให้การบริหารพัสดุคงคลังนะคะเป็นไปตามเป้าหมายแล้วก็ลดขั้นตอนการทำงานด้วยนะคะลดการสูญเสียนะคะ 3. การพัฒนางานร่วมกันโดยมีการทำงานเป็นทีมการจริงจังการร่วมมือร่วมแรงใจค่ะจนสรุปให้คือผลออกมาก็คือผลประสบสำเร็จแล้วก็ได้ผลงานที่มีคุณภาพนะคะ ค่ะ4นะคะเมื่อความสำเร็จสู่เป้าหมายความภาคภูมิใจก็ตามมานะคะคือการได้ทำหน้าที่ความรับผิดชอบอย่างสมบูรณ์นะคะสามารถลดขั้นตอนการทำงานลดปริมาณการสูญเสียนะคะและนำองค์กรการใช้เทคโนโลยีอย่างกว้างขวางเป็นที่ยอมรับให้กับทั้งหน่วยงานภายในและหน่วยงานภายนอกค่ะ ปัจจัยแห่งความสำเร็จนะคะคณะกรรมการบริหารงานมองเห็น ปัญหาร่วมกันนะคะมุ่งสู่การกำหนดเป้าหมายและแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนนะคะโดยการเรียนรู้ร่วมกันนะคะเราก็ไม่มีความรู้ไม่มีองค์ความรู้แต่เรายอมรับที่จะเรียนรู้ร่วมกันเพื่อแก้ไขปัญหาที่อยู่ตรงหน้าร่วมกันนะคะมีการพัฒนากระบวนการวิเคราะห์การจัดซื้อ แล้วก็ มีการเปลี่ยนแปลงโดยเห็นเป็นรูปธรรมนะคะอาจารย์ 2 ผู้เกี่ยวข้องดำเนินการตามนโยบายที่จัดซื้ออย่างเคร่งครัดนะคะ 3 บุคลากรให้ความสำคัญและตระหนักถึงการจัดซื้อแล้วก็การบริหารพัสดุคงคลังค่ะอาจารย์ สุดท้ายก็ มันเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีทีมนะคะอาจารย์ โครงการทุกอย่างเกิดขึ้นได้ก็คือมีทีมนำที่ดีค่ะอาจารย์ ก็ขอนำทีมโดย ศาสตราจารย์เกรียงศักดิ์เจนวิถีสุขนะคะผู้อำนวยการคลังเลือดกลางที่คอยสนับสนุนและเป็นแรงผลักดันเพื่อให้เกิดโครงการนี้ให้สำเร็จนะคะ 2 อันนี้จะเป็นทีมคณะกรรมการบริหารคลังเลือดนะคะ 2 คุณฉลาวันบุตรโยจันโทหัวหน้างานห้องปฏิบัติการนะคะ 3 คุณพุนทรัพย์ศรีพาลาหัวหน้างานจัดหาโลหิตนะคะ 3 คุณจงกลอัคฮาตหัวหน้าหน่วยเตรียมส่วนแยกของเลือดนะคะ 4 คุณสุภาวดีศรีชัยหัวหน้าหน่วยห้องปฏิบัติการตรวจสอบโลหิตบริจาคค่ะและคุณ ยุพาพรสุวิไลหัวหน้าหน่วยทดสอบเนื้อเยื่อและสเต็มเซลล์ค่ะอาจารย์อย่างที่ขาดไม่ได้ขอนิดนึงนะคะอาจารย์ ขอบคุณ dream team ของวันนี้นะคะ dream team คลังเลือดกลางนะคะอะไรจะเกิดขึ้นไม่ได้ก็คือถ้าขาด dream team ของดิฉันนะคะ แต่ว่า คือต้องคอยสนับสนุนอยู่ตลอดนะคะเป็นทุกอย่างเป็นทั้งแรงขับเคลื่อนแรงผลักดันนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจแก้ไขปัญหาร่วมสู้กันต่อจนโครงการนี้สำเร็จค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
โอ้เก่งมากครับเอาละเรานั่งคุยกันได้แล้วเชิญนั่งก่อนครับเป็นไงบ้างครับ บอกว่าตื่นเต้นไม่เห็นจะตื่นเต้นเลยนะฮะ
ตื่นเต้นมากค่ะ
เป็นโครงการแบบนี้ผมเชื่อว่าทุกท่านที่ฟังอยู่นะในแต่ละหน่วยงานของท่านก็มีเหมือนกันไหมเรื่องกับพัสดุเป็นเรื่องอะไรที่เป็นการจัดซื้อจัดจ้างบางครั้งมันก็เหมือนจะวางแผนได้เนาะ
ใช่ค่ะ
บางครั้งมันก็ไม่ได้ยิ่งคลังเลือดกลางมันมีอะไรเขาเรียกว่าอุปกรณ์ชิ้นส่วนน้ำเนื้ออะไรเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมครับ
เยอะมากเลยค่ะอาจารย์
เนาะ ผมว่าเป็นสิ่งหนึ่งเหมือนกันแล้วเชื่อว่าหลายๆที่ก็จะคล้ายกันไหมใช่ไหมฮะ
คล้ายกันค่ะ
โอเคเอาจุดเริ่มต้นก่อนผมอยากชวนคุยอย่างนี้ทุกท่านก็เหมือนกันว่าผมเชื่อว่าหลายหน่วยงานก็จะมีปัญหาแบบนี้เหมือนกันเนาะการจัดซื้อของอะไรก็ตามเนี่ยมันมีบางครั้งมันอยากได้ทันทีอะแต่มันอาจจะไม่เป็นแบบนั้นแน่นอนในผู้ที่เราจะอนุมัติมันก็ต้องมีกระบวนการที่มันอาจจะใช้เวลาใช่ไหมครับ
ใช้เวลานะคะอาจารย์
แล้วจุดไหนนะครับที่ทำรู้สึกว่าเราเนี่ยจะต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงมันทำให้มันดีขึ้นเนี่ยมันเจออะไรบ้างรู้มันยังไงครับ
เจออะไรบ้างนี่ก็คือพัสดุหมดโดยที่เราไม่ได้วางแผนล่วงหน้าเลยไม่มีของใช้แล้วบางทีอาจจะต้องยืมบริษัทมาซึ่งมันผิดพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างค่ะ
อ๋อ ซึ่งมันจะมีปัญหาผิดระเบียบผิดกฎอะไรด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะคลังเลือดกลางก็คือเล็งเห็นความสำคัญข้อนี้เป็นอย่างมากเลยนะคะเราก็เลยพยายามที่จะวางแผนผลักดันคือให้มันครอบคลุมกับการใช้งานนะคะอาจารย์
ครับ
ก็จะ
แต่ว่าจุดเริ่มต้นคือมันเห็นบางอย่างที่มันน่าจะปรับปรุงได้มันทำได้ถูกไหมมันปรับปรุงได้ใช่ตอนนั้นเนี่ยเริ่มต้นคือโครงการนี้กี่ปีแล้วครับที่เริ่มต้นจุดแรกเลย
ทำได้ค่ะ ปี64ค่ะ
6 4 6 5 6 6โดยประมาณ
ใช่ค่ะ
เนาะ ระหว่างทางเป็นยังไงบ้างได้ยินว่ามีคำหนึ่งนะผมประทับใจมากและผมเชื่อว่าทุกท่านก็เหมือนกันก็คือทีม อยู่อยากคิดคนเดียวว่าทำคนเดียวคงไม่มีใครทำได้แน่เลยเนาะ
ใช่ค่ะอาจารย์
ระหว่างทางเป็นยังไงมันมีอุปสรรคความสนุกสนานยังไงบ้างฮะ
เริ่มแรกเลยก็มีปัญหานิดหน่อยนะคะเนื่องจากว่าเราจะไม่มีการวางแผนการจัดซื้อแต่เราจะวางแผนเฉพาะพัสดุที่ราคาเกิน 500,000 บาทอย่างเงี้ยแต่วัสดุที่ต่ำกว่านั้นน่ะเราจะไม่มีการวางแผนหมดเราค่อยซื้อหมดเราค่อยซื้อบางทีลืมเช็คสต็อกของหมดเราไม่มีใช้อ้าวจะยืมใครล่ะทีเนี้ย ก็ไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราต้องวางแผนล่วงหน้าทุกอย่างให้รอบคอบนะคะก่อนที่เราจะ บริหารจัดการเรื่องนี้ให้สำเร็จได้นะคะเราก็ต้องวางแผนกันพอสมควรนะคะ
เพราะฉะนั้นเหมือนกันครับมันเป็นปัญหาถ้าเป็นอย่างนี้เนอะถ้าได้ฟังมันก็เป็นปัญหาเรื้อรัง เดี๋ยวใช้ไปวันหนึ่งไม่ทันได้สต็อกทีของก็หมดก็มีปัญหาขึ้นมาใหม่พูดง่ายๆเราก็ดับไฟทุกวันไม่มีเวลาเหลือพอที่จะไปคิดเรื่องอื่น
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมอันนี้มันเหมือนเป็นการพัฒนาที่จุดเริ่มต้นว่าเราทำเรื่องนี้เสร็จมันจะเรื่องปัญหาเรื่องนี้มันจะน้อยลงมากแทบจะน้อยลงที่สุดแล้วมันก็ลีนได้หลายอย่าง
ใช่ค่ะอาจารย์
ใช่ไหมช่วยบ้านของเราประหยัดได้ด้วย
ใช่ค่ะอาจารย์
ใช่ไหมแล้วก็มายิ้มได้ในวันนี้ทีมก็นั่งยิ้มอยู่ตรงนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ เนาะปรบมือให้ด้วยนะฮะ ยังไม่จบนะจริงๆมันมีเรื่องฟังหลายอย่างเหมือนกันเนาะ สิ่งที่อยากให้ฝากครับว่าเรียนรู้ในหลายทีมก็เหมือนกันนะไอ้เรื่องการจัดซื้อพัสดุต่างๆหรือมีเรื่องต่างๆที่มันอาจจะต้องผมเรียกความว่าดับไฟทุกวันอะ เวลามีปัญหาเกิดขึ้นมาก็แก้มันไปเรื่อยๆเนาะมันก็จะเสียพลังงานของพวกเราเนาะมีอะไรฝากถึงทุกทีมไหมครับที่อาจจะมีปัญหาคล้ายกันแล้วก็ฝากว่าอันเนี้ยทุกๆทีมจะเอาไปใช้ได้ยังไงอะ
ฝากถึงว่าทีมสำคัญนะคะการวางแผนก็สำคัญด้วยนะคะการทำความเข้าใจกับทีมเพื่อให้เป็นแนวทางเดียวกันคือการกำหนดนโยบายนะคะก็คือคุยกันให้เข้าใจแล้วข้างหน้าเราจะทำอะไรบ้างกำหนดไปแล้วก็สู่เป้าหมายนะคะคิดว่ามันจะสำเร็จค่ะอาจารย์
อันนี้เป็นแสดงให้เห็นว่าวันนี้มันสำเร็จระดับหนึ่งแล้วจริงๆมันมีเรื่องต้องพัฒนาต่ออยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมีแอปพลิเคชันนะคะ
จริงๆผมมีจุดหนึ่งที่สำคัญมากนะถ้าผู้ที่คิดไปหาทีมที่ช่วยกันแล้วมองภาพเดียวกัน มันคือ vision เดียวกัน
ใช่ค่ะ
ทางเดินไปทางเดียวกันแต่ถ้าไม่รู้ว่าเราจะไปไหน คนที่คิดจะเป้าหมายแล้วก็มองภาพคนละภาพกันเราก็ทำสเปะสปะแล้วก็ดับไฟไปทุกๆวันเนาะมันก็จะเหนื่อยเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเราชัดว่าเป้าหมายคืออะไรทีมที่มีช่วยในการร่างนโยบายเช่นอาจารย์พูดง่ายๆผมขออนุญาตเรียกชื่ออาจารย์เกรียงหรือว่าหัวหน้าหน่วยงานทุกท่าน
ใช่ค่ะ ใช่เหนื่อยค่ะอาจารย์ ใช่
ไปภาพเดียวกันมันจะไปได้ไวแล้วก็ไม่ต้องมาทำเรื่องเดิมไปเรื่อยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แหมวันนี้เป็นกำลังใจให้ด้วยครับแล้วผมก็ได้เรียนรู้ด้วยเหมือนกันนะครับหลายท่านอยากมีอะไรแชร์ไหมครับหน่วยงานไหนอยากจะเอาลองเอาแอปพลิเคชันนี้ไปใช้แล้วดูเหมือนแพลตฟอร์มนี้จะไปใช้ใน MedX ด้วยเนาะใช่ไหมครับจะไปลงแพลตฟอร์มการเรียนรู้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะอาจารย์ก็จะเป็นการเรียนรู้นะคะการวางแผนการจัดซื้อน่าจะเป็นส่วนหนึ่งในหลักสูตรของ KKU Med อีกของคลังเลือดกลางนะคะอาจารย์มันจะเป็นหัวข้อย่อยคือเราจะพูดถึงInventory and Logistics Management เราจะคุยรวมทุกอย่างเลยนะคะอยู่ในนั้น
จริงๆมีหลายเรื่องอยู่ในนั้น
มีหลายเรื่องนะคะมีทั้งในส่วนของงานบริการเวชศาสตร์การบริการโลหิตหน่วยงานงานจัดหาโลหิตงานห้องปฏิบัติการนะคะเรามีองค์ความรู้แล้ววิธีการทำแลบต่างๆเราบรรจุอยู่ใน KKU MedX เลยนะคะ
โอ้โห นอกจากทำเรื่องนี้เสร็จนะยังไม่พอยังแบ่งปันเอามาให้ทุกท่านได้เรียนรู้เพื่อมันยั่งยืน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เจ๋งมากเลยมีคำถามใช่ไหมครับมีไมค์ไหมฮะขออนุญาตมีไมค์นะครับให้ทุกท่านได้ทราบรู้ด้วยกันเชิญเลยครับขออนุญาตแนะนำตัวนะทุกท่านได้รู้จักกันนะครับ
สวัสดีค่ะ สุจิตาสันทวิสุขนะคะ จากภาควิชาเวชศาสตร์ฟื้นฟูค่ะ ชื่นชมแล้วก็เห็นทีมงานที่เป็นปึกแผ่นนะคะมากนะคะแล้วก็เลยมีคำถามนะคะว่า ในการ process นะคะตั้งแต่ในการเริ่มต้นนะคะของก่อนที่จะมาทำงานที่เป็นทีมได้ แล้วก็ process ของกระบวนการเนี่ยเรามีการพูดคุยยังไง กระตุ้นระบบยังไงที่ให้ทุกคนเนี่ยไปในจุดเดียวกัน หรือว่าโฟกัสในจุดเดียวกันที่อาจารย์พูดเมื่อสักครู่อะค่ะ ต้องมีกลยุทธ์คิดว่าต้องมีกลยุทธ์อยู่ค่ะ
กลยุทธ์ในที่นี้ก็คือ <laughs> ผู้อำนวยการคลังเลือดกลางบอกว่าถ้าไม่ปฏิบัติตามนโยบาย ถ้าไม่ปฏิบัติตามนโยบายคุณต้องบริหารจัดการและก็รับผิดชอบตัวเองเอานะ เราทำผิดระเบียบพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเราต้องเดินไปทางเดียวกันเราจะไม่ผิดระเบียบค่ะอาจารย์แนวปฏิบัติก็คืออยู่ที่นโยบายนะคะนโยบายของผู้บริหารนโยบายเราแข็งแกร่งค่ะอาจารย์ พูดจริงๆเลยพอนโยบายแข็งแกร่งแล้วทุกคนต้องปฏิบัติตามนะคะ
อาจารย์เกียงอยู่ไหมฮะ เมื่อกี้อาจารย์ยังมาตบไหล่ผมอยู่เลยนะฮะอาจารย์เดินไปเดินมาอยู่แถวนี้เนาะ อ๋อยังอยู่ในไลฟ์อยู่นะครับจริงผมว่ามีอันนึงสำคัญถ้าเรียนรู้เรื่องนี้เนาะก็คือว่าแน่นอนมันคือต้องทำไม่ผิด ต้องไม่ผิดระเบียบมองว่าชัดเจนถ้าทุกคนมองภาพเดียวกันว่าเฮ้ยเราจะไม่ทำให้มันผิดระเบียบจริงๆเราไม่อยากทำแบบนั้นแต่มันความจำเป็นโรงพยาบาลมันต้องรันต่อ คลังเลือดกลางมีหน้าที่ในการเซิร์ฟแหละทั้งหมดเลยถ้ามันหยุดไปหน่วยหนึ่งทุกคนมีผลหมดเพราะฉะนั้นแล้วหน้าที่เราอย่างหนึ่งคือเราต้องไม่มีเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเราจะทำผิดระเบียบคงไม่อยากทำอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งนะที่เรียนรู้ว่า
ใช่ค่ะเรียนรู้
เพราะงั้นความ strong นะผมเชื่อว่าคำหนึ่งก็เหมือนกันว่าเฮ้ยเราต้องมั่นว่าเราจะไม่ทำเรื่องนี้ผิดแล้วนโยบายมันชัดใช่ไหมคำนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พอมันชัดเจนแล้วก็อ่ะเป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งเนาะอาจจะวิธีอย่างหนึ่ง strong แข็งขันอย่างหนึ่งเฮ้ยเราจะไม่ทำผิดแบบสไตล์แบบอาจารย์เกรียงแล้วกันถ้าเรียนรู้แบบนั้นเนาะเอาหลายๆท่านผมเชื่อว่านะก็จะมีวิธีการกลยุทธ์ในการจูงใจให้ทุกคนเห็นภาพเดียวกันแล้วเดินไปด้วยกันเนาะถ้าท่านใดนะผมเชื่อว่าเนี่ยใน 4-5 เรื่องเนี้ยคล้ายๆกัน อย่างที่ผมย้ำเหมือนกันครับทำคนเดียวไม่ได้ แล้วทำยังไงล่ะเดี๋ยวมาเรียนรู้กันเนาะหลายๆทีมว่าเราจะทำยังไงให้ทุกคนเห็นภาพเดียวกันแล้วเดินไปด้วยกันนะครับเอาละวันนี้ผมขอขอบคุณที่จุฑามาศมากเลยเราใช้เวลาระดับหนึ่งเลยนะเรียนรู้เรื่องนี้นะครับอ่ะขอเสียงปรบมือให้กับทีมคลังเลือดกลางอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับเราเชิญด้านไหนดีด้านไหนก็ได้นะครับโอเค เอาละท่านแรก